วันนี้ตุ๊กตาก็จะเริ่มต้นด้วยผักเคลนะคะ ก็ใช้ประมาณ 4-5 ก้านค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าผักเคลเป็น superfood เลย เป็นผักที่สามารถต่อต้านมะเร็ง แล้วก็สู้ภัยโควิดได้ด้วยนะ ตามมาด้วย Swiss chard rainbow นะคะ อันนี้ก็ใช้ประมาณสัก 2-3 ใบหรือ 3-4 ใบก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ มีเยอะก็ใส่เยอะค่ะ หั่นพอปั่นได้เนาะ นี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากคือ Black Mint นะคะ กลิ่นมันจะหอมสดชื่นชื่นใจ จริงๆใส่ 4-5 ใบก็พอ แต่ว่าเราชอบกินเยอะอะ กินเยอะก็ใส่เยอะอะเนาะ แล้วก็ตามมาด้วย แอปเปิลเขียวค่ะ แอปเปิลเขียวเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าต้องขูดแว็กออกก่อนนะ เพราะมันมีแว็กเยอะมากเลยนะคะ ถ้าจะเอามาปั่นเนาะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกีวีค่ะ กีวีใส่สัก 2 ลูกนะคะ เพราะว่ากีวีเนี่ยก็จะเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวนะคะ ให้กับน้ำผักปั่นของเรา ใครที่กลัวขมไม่ต้องกลัวนะ กีวีช่วยได้นะคะ เสร็จแล้วมะนาวค่ะ 1 ลูกใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ รับรองว่าออกมารสชาติดีมากๆเลยค่ะ บีบมะนาวใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ อันนี้เป็นสับปะรดนะคะ ก็จะเพิ่มรสชาติได้ดีมาก แล้วก็นมอัลมอนด์สดค่ะ อันนี้ห้ามลืมเลย แนะนำว่าให้ใช้เป็นนมอัลมอนด์นะคะ เพราะว่าจะช่วยลดไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาติให้เราด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือมันย่อยง่ายมาก ตามด้วยพริกไทยดำเลยค่ะ ใส่สัก 3-4 เม็ดค่ะ รับรองว่า เอ้ย บางคนแบบแย่เอ้ย พริกไทยดำไม่ต้องห่วงนะคะ ใส่ออกมาแล้วรสชาติดีมาก แล้วก็ตามด้วยเวย์โปรตีนค่ะ หรือว่าโปรตีนสกัดก็ได้ 1-2 ช้อนนะจ๊ะ เพิ่มความมันแล้วแบบมันจะออกมาดีมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ หลังจากนั้นก็ปั่นเลยจ้า ปั่นสัก1นาทีค่ะ ปั่นเสร็จดื่มทันทีนะจ๊ะ บอกได้คำเดียวว่า อร่อยมีประโยชน์ แล้วก็ใครที่ท้องผูกถ้ากินนะ ถ่ายคล่องมากเลยจ้ะ